ดูดวงชาวราศีกรกฎนะครับผมไม่ยุ่งกับใครทั้งนั้น โชคชะตาของท่านกำลังจะเปลี่ยน นะครับผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปลี่ยนรับทรัพย์โดยโชคครับผมก่อนอื่นหมอซันแนะนำก่อนถ้ามีศัตรูมากหมอซันแนะนำให้ท่านพบไผ่ลีพีนานะจ๊ะพระผงวัดบวรนะครับสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี ครับผมพบคู่กับเหรียญปางสะดุ้งมาร ครับมารอย่างสะดุ้งนะครับเขาเรียกเหรียญแก้กรรมนะเขาว่ากันอย่างนั้นนะจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับบางคนบอกว่าไม่มีมีแต่กันอย่างเดียวอาจารย์ นะมีแต่กันอย่างเดียวแล้วโชคลาภล่ะโชคลาภหมอซันก็แนะนำอันนี้ ครับผมพระเขาเรียกว่าพระธาตุพนมเขาเรียกว่าเรียกเงินเรียกทองเคยได้ยินหรือไม่ครับมีระบุไว้นะจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาทเนื้อนี้เหรียญเก่านะครับผมสองร้อยสิบบาททักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า โชคชะตาบุญกุศลวาสนาครับผมดวงชะตาของท่านจะเปลี่ยนเอาทำยังไงล่ะในเมื่อดวงชะตาของท่านกำลังจะเปลี่ยนก็ปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองมีไหมเปิดไพ่ดูก่อนดวงชะตานี้มีแต่ว่าต้องเอาจริงเอาจังถือดาบตั้งขึ้นครับผมปาดประหารศัตรูหมู่มารตกตำแหน่งอะไรพระราชาแห่งดาบครับผม King of Swords ผมบอกถึงการเอาจริงเอาจังถือดาบตั้งขึ้นปาดประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนด้วยบุญกุศลวาสนาเป็นยังไงดวงชะตานี้เอ็มเพสครับยิ่งใหญ่เกรียงไกรเขาเข้ามาสิจ้า หนูไปทำอะไรให้พี่เหรอจ้าแล้วหนูก็จัดให้พี่สักทีนึง <laughs> จะได้รู้กันเพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงนี้กลัวใครที่ไหนแต่หมอซันขอทำนายว่าดวงนี้กำลังจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาคราวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเอง มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวครับผมฉันไปทำอะไรให้เธอ นะฉันไปทำอะไรให้เธอเธอถึงตามล้างตามผลาญไม่เลิก ครับผมใครไม่เคยเจอศัตรูหมู่มารไม่รู้ แต่ว่าน้อยคนที่จะไม่เจอใครจะเกิดมาสุขสบายเป็นลูกคุณหนู เดินมาแล้วแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีมันไม่มีนะเปล่าแล้วหรือมันมีครับผมแต่คนเคยเป็นคุณหนูมาก็รู้อยู่แล้วมันเหงามันเปล่าเปลี่ยวเดียวดายยิ่งรวยยิ่งหนาวนะครับใช้เงินเสวยความสุขมันก็ไม่ได้ครับผมสู้ไปซื้อกินข้าวแกงข้างถนนสนุกกว่าเยอะ ครับผมกินหมูปิ้งก็อร่อยนะโรตีก็อร่อยนะผมดีกว่านั่งแต่อยู่ในภัตตาคารนั่งคนเดียวกินเหงาเหงาใครใครเคยใช้ชีวิตแบบนั้นคอมเมนต์บอกหมอซันด้วยนะหนูมีครบทุกอย่างอาจารย์หมอซันเคยดูดวงนะหนูมีครบทุกอย่างเลย แต่คนเนี้ยนะในตาเขาเหงามาก เชื่อไหม มีหมดหลุยวิกตังนะโหตังหูอย่างแพงอะไรมีหมดผมต้องซื้อให้เขาทุกอย่างนะผมแต่ว่าตาเขาเหงามาก ตาเขาเหงามากผมไปเรียนเมืองนอกก็เหงาอยู่คนเดียว ครับผมเหงามากลูกคุณหนู ครับผมสู้แบบนี้ไม่ได้ มีเงินอยู่ในเป๋ายี่สิบบาทโคตรสนุกเลย กับเดินเอาก็ได้ครับผมโคตรสนุกเลยเพื่อนเพียบ ครับเพื่อนกินเพียบ <laughs> แย่งกันกินนะไม่ใช่แย่งกันแย่งกันคิดร้ายไม่ใช่นะเพื่อนกินไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะแย่งกันกินสะใจมาเลยกินกันเลยครับผมทำไอ้เนี่ย เอ่อกุเอ่อวุ้นเส้นต้มยำวุ้นเส้น หม้อใหญ่ๆโอ้โหแย่งกินกันเหมือนหมา <laughs> อย่างเงี้ยมันมาเยอะครับผมลูกคุณหนูมันไม่ไหวมันเหงาอ่ะ ครับผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาพระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้ ครับผมได้รับโอกาสทอง แต่การได้รับโอกาสทองท่านต้องมีบริวารด้วยคนที่เก่งจริงต้องมีบริวารมีครบถ้วนบริบูรณ์ เก่งทั้งบุญทั้งบูไม่ใช่ใส่แว่นแต่ว่าเป็นเฉพาะตำราเรียนอย่างเดียวไม่ได้คุณต้องเก่งทั้งบุญทั้งบูนะใส่แว่นถอดแว่นได้ ใส่แว่นถอดแว่นได้ <laughs> ขอเล่นนิดนึงใส่แว่นเอาใส่แว่นแล้วต่อยกับคนได้ <laughs> ไม่เคยกลัวใครแต่ผมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีสองเขาเรียกว่าทั้งบูทั้งบุญครับถ้าเป็นเทพก็ปางบูปางบุญ ครับบูก็ครับผมก็เข้ามาสิครับบุญก็ใช้สติปัญญาเข้าสู้เพราะฉะนั้นต้องอยู่ให้เป็นนะครับผมในโชคชะตานี้มันต้องเป็นทั้งสองด้านนะจ๊ะ อัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูไอ้เหี้ยเตียนเอาปราบศัตรูเอาให้มันพังพินาศ ครับผมไม่ใช่ไปทำลายก่อน <laughs> เราเน้นความสะใจคิดในใจพอเอาให้มันพินาศเดี๋ยวมันพินาศของมันเอง ครับผมปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายไปสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคไอ้ขี้อิจฉา เคยเจอไหมคนขี้อิจฉา โอ้โห โคตรน่ารังเกียจเลยขี้อิจฉาแต่อิจฉาไม่เป็นไรไงอิจฉาแบบโอ้โหฉันอยากได้เหมือนเองว่ะฉันอยากได้เหมือนฉันได้อยากได้เหมือนเธอ อยากได้เหมือนแกอยากได้เหมือนกันเลยเอออยากได้ก็อยากได้เว้ย <laughs> แต่ว่ามันริษยาเนี่ย ริษยาเป็นยังไงอิจฉาไม่เป็นไรนะอิจฉามันก็เออกูอยากได้มั่งว่ะ มันไม่ได้อะทำไงไม่ได้ก็ไม่ได้เออก็แค่นี้อันนี้อิจฉาใช่ไหมแต่ริษยาเนี่ย ไม่อยากไม่อยากได้เจอไม่อยากได้หรอก ไม่อยากได้แต่โอ้โหมันแทงข้างหลังเนี่ยอันนี้เขาเรียกอิจฉาริษยาไปเจอไหมล่ะ นี่นะตำแหน่งนี่แหละเดวิลนะท่านนะนะกำลังเจออยู่ฉันทำนายเลยคุณกำลังเจอคนอิจฉาริษยากลั่นแกล้งใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาเหยียบย่ำท่านให้ตกต่ำเบี้ยดินดูถูกเหยียดหยาม ครับผมเก่งเหลือเกินเก่งกันหน้ากันตาหน้ามันไส้ไอ้คนสวยไอ้คนหน้าตาดี ใช่หรือไม่ดวงชะตาคุณ เอาด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งม้าพยองรู้สึกคึกเขิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่ใช่สิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านมันตกตำแหน่งม้าพยองไงมันตกตำแหน่งย่ามแผนก เอาใช้ศัพท์หมอดูนิดหนึ่งย่ามแผนก ครับย่ามแผนกคือสองฝั่งแล้วจะเหยียบเหยียบด้านไหนดีมันกำลังจะขึ้นมันจะลงโอ้โหงงไปหมดเอาแต่มันรู้สึกฮึกเหิมใช่หรือไม่ท่านท่านทำทำจิตให้ตัวเองมันฮึกเหิมเนี่ยนะครับด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเนี่ยมันจะได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ ครับผมการเปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันปักหนึ่งไม้เท้าบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับผมคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวท่าน ครับผม The Moon มนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมครับบางคนบอก ผมไม่จำเป็นจะต้องมีเมตตามหานิยม หมอซันบอกไม่ได้ ถ้าไม่มีนะมันหมายังไล่กัดเลยนะ แมวยังเดินยังมาข่วนเลยนะขู่ใส่เลยนะ แล้วมาขู่ โอ้ยคนนี้น่ารังเกียจขนาดแมวยังขู่ใส่อะมันคือปีศาจมันคือผีร้าย ปีศาจมนต์ดำอาถรรพ์ชัดๆเลยคนคนนี้ขนาดแมวยังขู่ เขารู้อ่ะพวกสัตว์พวกนี้เขารู้เขามีสัญชาตญาณพิเศษว่าคนเนี้ยคนเนี้ยรักเขาคนเนี้ยมีเมตตาคนเนี้ยน่ารักอย่างหมอซันเดินเข้าไปรับรองโอ้โห แมวนี่ สไลด์เลยรับรองเขาบอกมันคือมันมันมีสัญญาณอ่ะมันมีสัญญาณนะคนเราแล้วมันแมวมันจะรู้หมามันจะรู้มันจะเร็วกว่าชาวบ้านเขาแล้วเดินเข้ามาเลียเลยไอ้นี่ให้อาหารกูแน่ เอาเลยให้มันก่อนเลย ครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้จะลื่นเริงสังสรรค์ทำชีวิตได้มีความสุขนะครับผมรับพลังเมตตามหานิยมนะถ้าเมตตาหมอซันก็จะแนะนำเหรียญเมตตา มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ไม่รู้จะหยิบตรงไหนให้เหรียญเมตตาอยู่ในคอมีป่ะ เหรียญเมตตา ไม่มีนี่นี่เหรียญเมตตาอย่างนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นหน้าหลวงพ่ออย่างเงี้ยเหรียญเมตตา เนี่ยเหรียญเมตตาครับใครสนใจมาทักมานะไม่ใช่องค์นี้องค์นี้ไม่ให้องค์นี้แพง ครับผมอันนี้เหรียญของขวัญวันเกิดของหลวงปู่ฤาษีลิงดำ ครับผมไม่ได้ขายนะจ๊ะครับแต่ถ้าอยากได้หาให้ได้ จากกระเบือยันเรือรบอ่ะหาให้ได้ ครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันหลงสุขสมสมหวังดังใจหมายนะจ๊ะอยู่อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้ายนะครับผมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้หมอซันเอาตังค์ไปทำอะไรไปกินโรตี ข้าวห่อหมก ครับผมก๋วยเตี๋ยวไอ้นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกโอ้ยอร่อยมาก พูดเพื่ออะไรรู้ไหมยั่วคน เอฟ ซี ต่างประเทศ ไม่มีพวกนี้กินหมูน้ำตกนะครับหมูน้ำตกส้มตำไก่ย่างโอ้โห นะครับผมไก่ห่อหมกใบเตยโอ้โหสุดยอดมาก ครับผมโอเคครับขอให้ท่านชั้นชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายครับผมสวัสดีครับ